สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊อปปี้ภูไทไอทีนะครับ อ่ะนะครับ วันนี้นะครับเรานะครับมา unbox นะครับของที่ยูทูบเบอร์ต้องใช้นะครับ อย่างเช่นไปถ่าย vlog นอกสถานที่นะฮะแต่ไม่มีสายก็มีครับ แต่มันละเกะละกะมากเกินไป เราพกไปไหนไม่ได้นะครับ มันยาวเกินหรือว่ามันสั้นเกินนะครับ ผมจะมา unbox แบบไร้สายราคาประมาณ500กว่าบาทเองนะครับ ก็ตามเว็บไซต์ครับ Lazada Shopping มีหมดครับ ก็เลือกตามนี่นะฮะส่วนแบบเต็มที่เลย วันนี้เรามาแกะกล่องแล้วก็ใช้งานไปก่อนนะครับเนาะโอเคครับ โอเคครับก็มาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ฝับ ฝับ โอ้โห ดีใจครับ ดีใจที่ใช้งานแล้ว <laughs> เราก็ยังไม่ได้ทำนานนะครับว่าใช้งานยังไงนะฮะพอที่นะครับ เนี่ยพอแกะกล่องเนี่ยนะครับ ก็จะมีนะครับ ถุงให้นะครับ นี่นะครับ ถุงเอาไปใช้ เอาใส่ไมโครโฟนนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะ คล้ายๆกับไมค์ถุงเรมโบย่าแหละนะครับ ทีนี้เขาก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ และอุปกรณ์ก็จะมีนี่นะครับ เป็นด้านหนึ่งนี่ฮะ ก็คืออันนี้คือสายชาร์จนะครับ สายชาร์จนะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ ทีนี้ก็จะมีไมค์นะครับ นี่ปกเสื้อนะครับ ที่แถมเอไปที่มานะครับออกยังไงอะโอเคอีบาทนี้สีออกเป็นวะนะระวังจริงไม่ใช่งานกว่าเก่าเอาละได้งานยังงามไส้แล้วกันนะฮะได้มาแล้วครับ นี่เป็นไมค์หัวหักนะฮะพระเอกคือไมโครโฟนครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นนะครับ เป็น ตัว รับสัญญาณครับเสียบกับโทรศัพท์ วิธีการใช้งานก็ มันมีสวิตช์เหรอ มันมีสวิตช์ปิดเปิดครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ กล้องโฟกัสไหม นั่นอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะโฟกัสแล้วเนาะนะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ ในส่วนของไมโครโฟนนะครับก็จะมีฝั่งปิดเปิดเหมือนกันนะฮะสวิตช์ปิดเปิดเหมือนกันนะฮะ วิธีการก็คือ กดตรงนี้ก่อน นะฮะ ได้ยังไงผมก็ไม่เคยใช้นะ กำละ <laughs> ไม่ได้ใช้ไม่เคยใช้เงิน นะก็ ได้ยังไงไม่เคยใช้มัน นะครับก็อย่างนี้นะฮะ นะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ในทุ่งนาแล้วนะครับทีนี้วิธีการใช้งานนะครับ ก่อนที่จะทดสอบดูนะครับ วิธีการใช้งานครับให้เรามาทำการ เปิดนะครับนี่ฮะ ตรงนี้ก่อนให้เป็นไฟสีเขียว เห็นไหมฮะ กล้องซูมไหมแล้วก็เปิดตรงนี้ด้วยครับนี่ ปึ๊บ เป็นไฟสีเขียวอย่างนี้ฮะเป็นไฟสีเขียวเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็ เสียบเข้ากับ แล้วก็หนีบเข้ากับปกเสื้อได้เลยนี่ฮะ นี่ฮะหนีบกับปกเสื้อได้เลยครับแล้วก็ นี่ฮะ ทำอย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ครับปึ๊บ ก็ ทีนี้ก็เราเอาสายนี้ มาเสียบนะครับกับนี่ นะครับ มันสามารถเร่งเสียงด้วย ได้นะครับทุกคน มันเร่งเสียงได้นะ เสียบเข้าไปนะครับใน โทรศัพท์ ปึ๊บ เมื่อกี้นี้ก็เลย <laughs> หมุนริ้วๆเลยนะฮะ โอเคนะครับ ฟังเสียงกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยอยู่กับเสียง เขียดนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดิน นะครับเดิน ไปทีละก้าวระวังตกน้ำก็แล้วกันนะครับ <laughs> อ่ะนะครับ ฟังเสียงไปด้วยนะครับ สัญญาณนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนว่าถ้าสัญญาณผมติดติดขัดขัดแสดงว่าผมอยู่พื้นที่ไกล บางทีก็ไกลพอสมควรลองเทสครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เดินอย่างเร็วนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฟังถึงเสียงด้วยนะฮะ ว่าไมค์เป็นยังไงบ้าง อันนี้แล้วแต่ความ อะไรก็เรียกอะไรนะแล้วแต่วิจารณญาณในการ เลือกซื้อเลือก ใช้นะครับ ฟังเสียง เขียนไปด้วยนะครับ สามารถปรับไมค์ได้ถ้าหากว่าเรา เฮ้ยเสียงไม่พออะไรประมาณนี้ก็สามารถปรับได้ก็ปรับตรงนี้นะ เสียงหายใจ <laughs> ปึ๊บโอเคปรับแล้วนะ ปรับแล้วนะครับก็ยัดเข้าไปนี่ เหมือนเดิม โอเคประมาณนี้ครับ ฟังเสียงบรรยากาศไปด้วยนะ โอเคนะครับวันนี้ก็ นะครับพามาชมบรรยากาศไปด้วยนะครับแล้วก็เดินทางไกล ไป ตอนนี้ ผมก็กำลังที่จะเดินไปถึงทุ่งนา ถึงทุ่งนาแล้วเสียงน้ำครับ ฟังเสียงน้ำ เดี๋ยวจะวิ่งไป เดินไปทางน้ำนะครับ เสียงเป็นยังไง ตอนนี้นะเสียงน้ำนะครับ ครับกำลัง สูบเปล่งน้ำจากน้ำที่มี นาที่มีน้ำเยอะก็มาอยู่ที่ น้ำที่หรือมาน้อยเนาะ โอเคนะครับ ให้ฟังเสียงน้ำเนาะทีนี้ ผมจะ เดิน อยู่ไกลแล้วนะจากนี้นะครับเลยทุ่งนานิดนึง เดินไปต่อครับ ผมกลัวอันนี้ กลัวตกสระ นะ ตอนนี้ผม ถึงบริเวณจุดนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะ เห็นเนาะนะครับอยู่นี่นะครับ มันไป ออกกำลังด้วยชมนาไป ด้วยครับ ไกลมาก เยี่ยมไปเลย กลัวตกก็กลัวตก ไม่รู้ได้ยินเสียง เอา นะครับ ตอนนี้ก็จะสุดทางใหญ่ เป็นทางเล็ก โอเคนะครับ ก็เนาะเรามาทดลองเสียงด้วยแล้วก็ unbox นะครับ แกะกล่องด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ test ระดับไกล test เสียงนะครับ เสียงนี่เคย ก็ผ่านอยู่นะครับผมทีนี้ก็ test ความไกลด้วยนะครับนะก็ให้ทุกท่านฟังเอาว่าเป็นยังไงนะครับ ผมเคย test มารอบหนึ่งแล้วก็ดี ดีอยู่ครับประทับใจนะครับ แต่ว่า แล้วแต่ถ้าเป็นทุกท่านก็ อันนี้ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมและหาซื้อถ้าหากว่ามันดีเราก็ซื้อครับมันราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย สมัยก่อนเนาะนะครับไมโครโฟนไมค์อัดเสียงนี่ ไม่ใช่หลักร้อยเหมือนเดี๋ยวนี้เนาะนะครับ ประมาณหมื่นสองหมื่นประมาณ9,000 8,000ประมาณนี้มันก็เนาะมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวนี้มันก็คือว่าเราสะดวกขึ้นละเราเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เราอุปกรณ์เราก็ไม่ได้อยากซื้ออะไรมากมายนะครับ แต่ให้ทุกท่านฟังเสียงไว้เป็นยังไงก็เม้นได้ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าคุณชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ภาษาอังกฤษนะฮะ Subscriber นะครับผม กระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบาย สวัสดีครับผมนะครับ วิธีการปิดยังไงกับไมค์อันนี้นะครับผมไมค์ไวเลสนะครับ ให้เราไปที่ส่วนไมค์นะครับ ให้ไปที่ตัวปิดเปิดเหมือนเดิมเนาะจนกว่านะครับไฟนะครับสีเขียวจะหายไปนะครับ แล้วก็เจ้าตัวรับสัญญาณนะครับของอันนี้นะครับ มันก็มีแค่ขีดเดียวนะครับ แล้วก็ทำการกดปิดนะครับที่เดิมนะครับ ผมก็กดปิดได้เลยนะฮะกดปิดตรงนี้นะครับเปิดนะฮะกดแช่นิดนึงครับ พอให้ไฟดับ โอเค